สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูโดนัทวาเลนไทน์ครับ ตัวแป้งโดนัทของเราสูตรนี้เนี่ยมีความนุ่มฟูแล้วก็รสชาติหวานกำลังดีเลยนะครับ ขนาดเก็บไว้ข้ามคืนแล้วตัวแป้งเนี่ยก็ยังนุ่มอร่อยอยู่เลยนะครับ แล้ววันนี้เราจะทำท็อปปิ้งสีสันหน้าตาน่าทาน เอาไว้ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆทำทานทำขายหรือจะทำเป็นของขวัญในวันวาเลนไทน์ก็ยังได้เลยนะครับ รับรองว่าคนที่ได้รับเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนครับ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จนจบรับรองว่าทำได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งโดนัทนะครับ เราใช้แป้งขนมปัง 350 กรัม แป้งเค้ก 100 กรัม น้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำตาลทราย 80 กรัม เนยสดชนิดจืด 60 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ยีสต์ 1 ช้อนชาครับ ต่อไปในส่วนของช็อกโกแลตตกแต่งหน้านะครับ เราใช้นมสดชนิดจืด 350 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 80 กรัม เนยสดชนิดจืด 70 กรัม ผงโกโก้ 30 กรัม แป้งข้าวโพด 20 กรัม ไวท์ช็อกโกแลต 300 กรัม สีผสมอาหารสีชมพูประมาณ 2-3 หยด แล้วก็ท็อปปิ้งตกแต่งหน้าเลือกได้ตามชอบเลยนะครับ วันนี้ Daddy เลือกเป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง โอรีโอ แล้วก็แอลฟี่ทูโทนนะครับ เริ่มแรกเรามาทำแป้งโดนัทกันก่อนนะครับ เรานำน้ำเปล่าผสมกับเกลือแล้วก็น้ำตาลทราย คนจนน้ำตาลกับเกลือละลายนะครับ แล้วเราพักทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะผสมลงในแป้งโดนัทครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งเค้กกับแป้งขนมปังมาร่อนใส่ในอ่างผสมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ยีสต์ลงไปครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ ไข่ไก่นี่เราตอกให้แตกก่อนนะครับ จากนั้นเราตีด้วยสปีดต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราเติมน้ำเปล่าที่เราละลายเกลือกับน้ำตาลไว้ลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยสปีดต่ำให้ทุกอย่างเข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ ตีไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยไม่เป็นเม็ดเลยนะครับ นี่นะครับพอได้แป้งแบบนี้แล้วเราก็จะใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีด้วยสปีดต่ำอีกประมาณ5นาทีครับ พอครบ5นาทีแล้วเราตีด้วยสปีดกลางต่ออีกประมาณ20นาทีครับ ตีไปเรื่อยๆจนแป้งเนียนๆเลยนะครับพอแป้งใกล้ได้ที่แล้วเรานำอ่างที่เราจะพักแป้งเนี่ยมาทาด้วยน้ำมันบางๆก่อนนะครับตัวแป้งเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกับอ่างนะครับ พอเราตีครบประมาณ20นาทีแล้วแป้งของเราก็ใช้ได้ครับตัวแป้งเนี่ยจะเนื้อเนียนแล้วก็เหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะครับเราก็นำออกจากอ่างผสมมาพักไว้ที่อ่างพักนะครับเราจะพักแป้งไว้แบบนี้ประมาณ1ชั่วโมงหรือว่าให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าครับ ก่อนที่เราจะพักแป้งเราก็จะดึงแป้งให้เป็นลูกกลมๆแล้วหน้าเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมหาฝามาปิดเพื่อป้องกันแป้งโดนลมด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปเรานำถาดที่เราจะแบ่งแป้งเนี่ยมาโรยด้วยแป้งแห้งก่อนเพื่อป้องกันแป้งเนี่ยมันติดกับถาดนะครับพอเราพักแป้งไว้ครบ1ชั่วโมงตัวแป้งของเราก็จะฟูขึ้นเป็น2เท่าแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำแป้งออกมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับตัวแป้งสูตรนี้จะมีความเหนียวนุ่มนะครับถ้าเพื่อนๆกลัวว่ามันจะติดกับแผ่นซิลิโคนเราก็นำแป้งแห้งเนี่ยมาโรยที่แผ่นซิลิโคนก่อนนะครับเราจะได้นวดแป้งได้ง่ายขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งเนี่ยมาแบ่งเป็นก้อนนะครับก้อนละ50กรัม1สูตรเนี่ยเราจะได้โดนัททั้งหมดประมาณ17ก้อนครับ พอเราได้ก้อนละ50กรัมแล้วนะครับเราก็จะนำมาขึ้นรูปครับโดยการจีบแป้งเข้ามานะครับแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ จากนั้นเราก็ใช้ที่รีดแป้งรีดโดนัทออกให้เป็นแผ่นกลมๆครับ วันนี้เราจะขึ้นรูปเป็น2แบบนะครับทั้งแบบที่มีรูแล้วก็แบบที่ไม่มีรูนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบที่ไม่มีรูนะครับพอเราคลึงแป้งให้เป็นแผ่นแล้วเราก็นำมาวางบนถาดจากนั้นเราก็นำพลาสติกแรปหรือว่าหาฝามาปิดนะครับแล้วก็พักแป้งทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ30นาทีครับ ต่อไปเราจะขึ้นรูปแบบที่มีรูนะครับเราก็จะชั่งแป้งประมาณ50กรัมเหมือนกันนะครับจากนั้นเราก็จีบแป้งให้เป็นลูกกลมๆแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ แล้วเราก็ใช้ที่รีดแป้งรีดแผ่ออกเป็นแผ่นกลมๆครับ ตัวรูตรงกลางเนี่ย daddy จะใช้หัวบีบวิปปิ้งครีมนะครับมาตัดให้เป็นรูตรงกลางครับ นี่นะครับเราใช้หัวบีบวิปปิ้งครีมกดให้เป็นรูตรงกลางได้เลยครับ แป้งส่วนที่เราตัดออกเนี่ยเราก็นำกลับมาปั้นใหม่ได้นะครับจากนั้นเราก็นำไปวางเรียงบนถาดปิดฝาแล้วก็พักทิ้งไว้อีกประมาณ30นาทีครับ พอเราพักแป้งครบ 30 นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำมาทอดได้เลยครับ Daddy ใส่น้ำมันลงไปตั้งไฟกลางๆนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่โดนัทลงไปทอดได้เลยครับ จากนั้นเราก็เบาให้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนโดนัทเนี่ยเหลืองสวยทั้งสองด้านก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ การทอดโดนัทเนี่ยเราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะเข้มเกินไปแล้วก็จะไม่สวยนะครับ เราใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยทอดไปเรื่อยๆจนโดนัทเนี่ยฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ พอเราได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ โดนัทสูตรนี้สีจะเข้มกว่าโดนัทสูตรของญี่ปุ่นนะครับ แบบนั้นน่ะเราจะทอดแค่สีขาวๆนะครับ แต่วันนี้เราจะทอดให้สีเข้มขึ้นนะครับ เหมือนกันนะครับ แบบที่มีรูเราก็ตั้งไฟกลางๆนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่โดนัทลงไป แล้วก็เบาให้เป็นไฟอ่อนสุดเลยครับ ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองทั้งสองด้านเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ พอเราทอดไปเรื่อยๆเนี่ยตัวแป้งของโดนัทเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาแล้วก็จะกลมสวยเลยนะครับ โดนัทสูตรนี้พอเราทอดเสร็จแล้วเนี่ยแป้งก็จะไม่ยุบตัวด้วยนะครับ มันจะฟูพองแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำช็อกโกแลตสำหรับตกแต่งกันนะครับ เราใส่นมสดชนิดจืด น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด ผงโกโก้ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปตุ๋นครับ วิธีการก็คือเราตั้งหม้อใบหนึ่งให้เดือดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำช็อกโกแลตเนี่ยไปวางด้านบนนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนช็อกโกแลตเนี่ยละลายแล้วก็ข้นหนืดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ยกลงจากเตาแล้วก็นำเนยสดชนิดจืดใส่ลงไปตอนที่ช็อกโกแลตยังร้อนๆอยู่นะครับ คนไปเรื่อยๆจนเนยละลายเลยนะครับตัวเนยเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ทำให้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยเงาสวยด้วยนะครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำไวท์ช็อกโกแลตครับ เราก็นำไวท์ช็อกโกแลตไปตุ๋นเหมือนกันเลยนะครับ เรานำหม้อใบหนึ่งมาตั้งให้เดือด จากนั้นเราก็นำไวท์ช็อกโกแลตไปวางด้านบน แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนไวท์ช็อกโกแลตละลายครับ ขั้นตอนต่อไปพอเราพักช็อกโกแลตจนเย็นแล้ว เราก็นำช็อกโกแลตมาแบ่งส่วนหนึ่งใส่ในถุงบีบนะครับตัวไวท์ช็อกโกแลตก็เช่นกันนะครับ เราแบ่งส่วนหนึ่งมาใส่ในถุงบีบเพื่อที่เราจะเอาไปตกแต่งนะครับ จากนั้นเราแบ่งไวท์ช็อกโกแลตออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะใส่สีผสมอาหารสีชมพู เพื่อที่เราจะทำเป็นสีชมพูครับ แต่ที่ใส่ประมาณ 1-2 หยดนะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ เราก็จะได้ไวท์ช็อกโกแลตสีชมพูแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป Daddy จะทำโดนัทแบบมีไส้ด้วยนะครับ เราก็จะนำตะเกียบเนี่ยแทงเข้าไปแล้วก็คว้านตรงกลางให้มันเป็นโพรงนะครับ เพื่อที่เราจะได้บีบช็อกโกแลตใส่เข้าไปด้านในครับ นี่นะครับ เสียบตะเกียบแล้วก็คว้านข้างในให้มันเป็นโพรงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำช็อกโกแลตที่เราใส่ในถุงบีบเนี่ยมาบีบใส่เข้าไปได้เลยครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะทำหลายๆแบบนะครับ ทั้งมีไส้ ทั้งแบบลูกกลมๆ ทั้งแบบที่มีรูนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแบบลูกกลมเนี่ยมาจุ่มกับช็อกโกแลตนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นหน้าช็อกโกแลตนะครับ จากนั้นเราก็วางพักทิ้งไว้บนตะแกรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่มีรูนะครับ เราก็จุ่มเข้าไป ยกขึ้นมาวางพักไว้บนตะแกรงครับ ต่อไปจะเป็นไวท์ช็อกโกแลตสีชมพูนะครับ ทำเช่นกันเลยนะครับ จุ่มแล้วก็ยกขึ้นวางพักไว้บนตะแกรงครับ เพื่อนๆสามารถเลือกทำเลือกสีตกแต่งได้ตามความชอบเลยนะครับ วันนี้เราก็จะโทนขาวๆ โทนชมพูชมพูนะครับ ต้อนรับช่วงวันวาเลนไทน์นะครับ ตัวไวท์ช็อกโกแลตก็ทำเช่นกันเลยนะครับ พอเราได้โดนัทที่เราเคลือบช็อกโกแลตเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ตกแต่งหน้าครับ อันนี้เราก็จะตกแต่งด้วยโอริโอนะครับ เราจะบีให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำมาโรยหน้านะครับ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงามครับ ส่วนที่เหลือเราก็ตกแต่งได้ตามความชอบเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าวันนี้ Daddy ใช้ท็อปปิ้งเนี่ยเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ แต่เราสามารถทำหน้าโดนัทออกมาได้เป็น 10 หน้าเลยนะครับ อย่างอันนี้นะครับจะเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ เราจะบี้ให้ละเอียดก่อนแล้วเราก็มาโรยหน้านะครับ ตัวสตรอเบอรี่อบแห้งเนี่ยจะมีความหวานอมเปรี้ยวนะครับ ตัดรสชาติกับความหวานหอมของโดนัทได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Elfie Two Tone นะครับ จะเป็นช็อกโกแลตที่มีถั่วแทรกอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเพิ่มรสชาติความหอมให้กับโดนัทของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็ตกแต่งตามความชอบตามจินตนาการได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะเน้นสีขาว สีชมพู แล้วก็สีของช็อกโกแลตนะครับ ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์นะครับ พอเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จัดใส่กล่องเตรียมนำไปขายหรือว่านำไปฝากเพื่อนๆได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูโดนัทวาเลนไทน์ครับ ตัวแป้งโดนัทเนี่ยมีความนุ่มฟูแล้วก็หวานกำลังดีเลยนะครับ ขนาด Daddy ทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ยแป้งก็ยังนุ่มอร่อยอยู่เลยนะครับ ส่วนหน้าท็อปปิ้งที่เราตกแต่งเนี่ยสีสันหน้าตาก็น่าทานมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำเป็นของฝากทำขายในช่วงวาเลนไทน์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ